ขอพรกับลูกแก้วมังกรได้นะฮะแผ่นละ10 บาท
เอ้ย I, Robot วิลสมิธ
I, Robot ฮะวิลสมิธ
ผมโคตรชอบเลย
ใช่เรื่องนี้สนุกมาก บางคนนี้ได้พัดลมกลับไปด้วยพีเด้ย บางคนได้พัดลมกับบุกบ้านฮิวกัน2ตัว3ตัวนะฮะ3310
อันนี้3315อันนี้3310
ใช่เมื่อก่อนนี้เป็นหมื่นเลยนะพี่เนาะรวยไม่หยุดมหาเศรษฐีด้วยนะฮะเสื้อ ฮักเวอร์ชั่นแบบ Avenger Endgame อ่ะ เนี่ย Mister Incredible นะครับ
มีระบบไฟด้วยนะ
ตัวเลคเชอร์ไหมน้อง น้องเอาไหม
เหมือนอยู่มอพี่เหมือนจะไปเรียนอ่ะ
นี่นั่งเรียนได้เลยนะ ตัวเลคเชอร์ไหมโอ้อันนี้คือจ้าบมาก อันนี้คือที่สุดละที่สุดที่สุดที่สุด the best the best อะ สาวดอกไม้กับนายกล้วยไข่ครับเขาเก็บไว้อย่างดีนะครับ สภาพดีมากเลยเมื่อก่อนเล่มละ12 บาท ท่านผู้ชม
อุ้ย